ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าในเมืองที่ท่านอาศัยอยู่มีการก่อจลาจล ฝันว่าในเมืองที่อาศัยอยู่มีการก่อจลาจล มีคนช่วยเหลือพาท่านหนีออกจากเมือง ฝันเห็นการก่อจลาจลในเมืองและมีคนพาหนีออกจากเมือง แปลว่าอะไร แปลว่าท่านจะมีคนอุปถัมภ์ ตอนที่ท่านเนี่ยกระลอกเจอฟ้าผ่าเดือดร้อน มีคนรับอุปถัมภ์ ท่านจะเจอเพื่อนอุปถัมภ์ ท่านจะเจอเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ แปลว่าถึงจะเดือดร้อนแต่ก็มีคนอุปถัมภ์ ท่านจะมีความสุขมากขึ้น ท่านจะมีความสุขมากขึ้น มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวต่างจังหวัด ช่วงนี้ควรทำบุญและสวดมนต์แผ่เมตตา สวดมนต์แผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย ท่านจะสวยขึ้นและมีเสน่ห์ในตัวมาก สุขภาพร่างกายที่อ่อนแอจะได้ยาดี ท่านจะแข็งแรงขึ้น อันนี้จะเกี่ยวกับยาสมุนไพรอาหารเสริม ท่านจะได้ยาสมุนไพรและอาหารเสริมดีๆ มารับประทาน ทำให้แข็งแรงขึ้น สวยขึ้น เลขนำโชค เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ